สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่เราจะพาคุณผู้ฟังไปเปิดประตูสู่โลกของวิญญาณ เรื่องเล่าผีไทย และความลับดำมืดที่ถูกซ่อนไว้ในเงามืด วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะขอพาทุกคนดำดิ่งไปด้วยกันครับ เรื่องนี้ชื่อว่าเงาบาปครับ เป็นเรื่องของคำสาปที่เกิดจากการกระทำผิดศีล การปิดบังความจริง และการเผชิญหน้ากับอดีตที่ไม่อาจหลีกหนีได้ เรื่องราวเริ่มต้นจากชายหนุ่มชื่อวัดที่ได้รับจดหมายปริศนาเชิญให้เขากลับไปยังหมู่บ้านเก่าในหุบเขาที่แม่ของเขาไม่เคยพูดถึงมาก่อน แล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นเมื่อเขาไปถึงที่นั่น
แค่เริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะทุกคน คือถ้าเราได้จดหมายลึกลับที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง แล้วบอกให้กลับไปยังที่ที่แม่ไม่เคยเอ่ยถึงนี่นะ ฉันบอกเลยค่ะว่าอึ้ง วัดก็คือแบบยังไงวะเนี่ยแล้วแม่เป็นใคร หมู่บ้านนี้อยู่ตรงไหน ไม่มีในแผนที่อีกต่างหาก แล้วพอเขาไปถึงนะ แค่บรรยากาศหมู่บ้านก็หลอนแล้ว บ้านไม้เงียบ คนในหมู่บ้านหลบหน้าเงียบผิดปกติ บอกเลยว่าขนลุกตั้งแต่ก้าวแรก
ใช่ครับ แล้ววัดคำสาปเงาแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะ มันคือวัดร้างที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบ และมีจารึกเล่าเรื่องของแม่ชีคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์ต้องห้ามกับเจ้าอาวาสในอดีต แล้วโดนลงโทษอย่างโหดเหี้ยมคือ เผาทั้งเป็นต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน
แม่เจ้า เผาทั้งเป็นเนี่ยนะ แล้วก็คือไม่มีใครช่วย ไม่มีการไต่สวน ไม่มีการหาหลักฐาน ถูกตัดสินแบบโบราณโบราณเพราะกลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงของวัด แล้วคำพูดสุดท้ายของแม่ชีขันทองจำได้ไหมว่าเธอพูดว่าอะไร
เธอบอกว่าใครที่กล่าวหาข้าโดยมิชอบข้าของเงานี้เป็นพยาน ขอดวงจิตแห่งความไม่ยุติธรรมจงอยู่กับพวกเขาจนกว่าเงาจะคืนเงา ฟังแล้วขนลุกไหมครับ แล้วคำสาปก็เริ่มทำงานหลังจากนั้นมาเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้ววัดก็คือเลือดเนื้อเชื่อไขของคนที่จุดไฟในวันนั้นเลยนะ แล้วเรื่องมันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เขาเริ่มฝันเห็นผู้หญิงชุดขาว ผมยาวปิดหน้า ภาพถ่ายที่มีเงาแปลกๆ ปรากฏในทุกมุมที่ถ่ายใกล้วัด แล้วตอนที่ไปสำรวจห้องเก่าของแม่เขาในบ้านไม้หลังเล็กๆ ก็คือเจอกระจกที่ไม่สะท้อนเงาตัวเอง แล้วในนั้นคือเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่แทน
จุดนั้นผมนี่อึ้งเลยครับ แล้วมันไม่ใช่แค่หลอนเล่นๆ วิญญาณของขันทอง เธอไม่ได้มาเพราะอยากหลอกใคร แต่เธอรอให้ใครสักคนกลับมารับรู้ รับฟัง และชำระสิ่งที่เคยเกิดขึ้น
แล้วสิ่งที่ฉันชอบมากในเรื่องนี้ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันพูดถึงความเงียบที่อันตรายกว่าคำสาปนะ มันพูดถึงการที่คนเลือกจะปิดปาก เลือกจะไม่พูดความจริงเพื่อรักษาภาพลักษณ์ และสุดท้ายก็กลายเป็นบาปที่ส่งผ่านรุ่นสู่รุ่นจนถึงวัด
แล้วยิ่งได้รู้ว่ายายคำซึ่งเป็นคนแก่ที่สุดในหมู่บ้าน คือคนที่รู้ทุกอย่างแต่เลือกเงียบมาเกือบ100 ปี เพราะกลัวเพราะเชื่อว่าคำสาปนั้นจะแรงขึ้น ถ้าใครพูดถึง ขนาดพระมหาชื่นในยุคนั้นยังไม่กล้าบอกใคร แถมยังมีบันทึกลับที่เล่าทุกอย่างไว้อีก คือใครได้อ่านต้องพูดว่า นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วฉันชอบการพัฒนาของตัวละครวัดนะ คือจากคนที่ไม่เชื่อในอะไรแบบนี้เลย กลายเป็นคนที่ยอมเสี่ยง ยอมรับผิดในสิ่งที่เขาไม่ได้ก่อ เพื่อให้แค่ใครสักคนที่ไม่ทันได้เจอกันเลยหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน และเพื่อให้ตระกูลของเขาได้ปลดปล่อยบาปสะสมด้วย
แล้วเมื่อถึงพิธีคืนเงา มันไม่ใช่แค่พิธีธรรมดา แต่มันคือตัวแทนของการขอโทษที่ออกมาจากใจลึกๆครับ การที่วัดต้องทำพิธีคนเดียว ภายใต้ต้นโพนหน้าโบสถ์เก่า จุดธูปสวดมนต์ ถือผงธูปผสมดินโปร่ง และกล่าวคำขอขมาในนามของคนตระกูลตนเอง มันลึกซึ้งมากครับ
แล้วภาพที่ขันทองปรากฏตัวครั้งสุดท้ายก็คือแบบ เธอไม่ได้กรีดร้อง ไม่ได้โกรธแค้น แต่เธอนั่งสงบ นิ่ง แล้วค่อยๆยิ้มก่อนจะสลายไป เธอแค่ต้องการใครสักคนรับฟังเธอ แล้วตอนนั้นคือฉันน้ำตาไหลเลยนะ
ใช่ครับ แล้วการลอยอัฐิที่แม่น้ำในตอนสุดท้าย มันเปรียบเหมือนการคืนวิญญาณสู่ธรรมชาติ การปลดปล่อยจากพันธกรรม และยังเชื่อมต่อกับนิทรรศการเงาบาป ที่วัดจัดขึ้นในเมือง ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้จากอดีตที่เราพยายามปิดบังกันมานาน
แล้วตัวละครฝนก็น่าสนใจนะ เธอไม่ใช่แค่นักโบราณคดีเฉยๆ แต่เธอคือคนที่ช่วยวัดต่อจิ๊กซอว์หลายชิ้นในเรื่องนี้ และยังมีความรู้เรื่องพิธีกรรมแบบไทยโบราณด้วย ฉันว่าถ้าไม่มีฝน วัดอาจจะไปไม่ถึงพิธีคืนเงาก็ได้
เห็นด้วยครับ ฝนเหมือนเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกปัจจุบันกับอดีต เป็นคนที่มีเหตุผล แต่ก็เปิดใจให้กับสิ่งที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ แล้วก็เป็นคนที่ให้กำลังใจวัดตลอดทั้งเรื่อง แบบไม่ยัดเยียด เป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามมากครับ
สุดท้ายแล้วเงาบาปมันไม่ได้จบแค่ที่ผีเงาเงาหรือเสียงกระซิบ แต่มันจบด้วยการให้อภัย มันจบด้วยความกล้าที่จะยอมรับผิดของบรรพบุรุษ และทำให้เห็นว่าเราทุกคนมีหน้าที่รับรู้ และเรียนรู้จากอดีตค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดของเงาบาปจบลงยังไง วิญญาณแม่ชีจะได้ไปสุคติไหม แล้วคำสาปในวัดคำสาปเงาจะถูกปลด หรือยังแฝงตัวอยู่ ต้องกดฟังเลยครับในลิงก์ใต้คลิป
แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ อยากฟังเรื่องเล่าไทยแท้ หลอนแท้ จากตำนานจริง ๆ ของบ้านเรา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งช่องเราชื่อว่าเสียงกระซิบของวิญญาณไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าขนหัวลุกจากทั่วภูมิภาค
ขอบคุณมากที่อยู่กับเราจนจบครับ แล้วเจอกันในเรื่องหลอนต่อไปที่จะทำให้คุณต้องหันกลับไปมองเงาข้างหลังตัวเองอีกครั้ง
สวัสดีค่ะ และขอให้คืนนี้หลับฝันดีนะคะ